เดี๋ยวเราต้องซื้อไปเลี้ยงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
จ้า
คิดว่ามันทำให้พี่ชะล่าใจมาก
ฮะ
พี่ภูมิคิดดูดิว่าพี่ภูมิไซส์นี้ใช่ไหมแล้วพี่ภูมิโซ่อันหนึ่งแล้วพี่ภูมิแบบนั่งอยู่บนบัลลังก์
เดินไปพารากอน
ไม่ใช่นะเรียก
คนเลี้ยงเขาอยู่มีแขนข้างเดียว อันนี้เชื่องเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
แต่หน้าตามันดูเอาเรื่องเลยนะฮะซิมบ้า ทำไม เดี๋ยวเราต้องซื้อไปเลี้ยงแล้วครับคุณผู้ชมครับเพื่อนมันกวนตีนเราก็เฮ้ยไอสัตว์มันมาถ่ายรูปกับสิงโตกูไหมเชื่องเข้าไปดิเดี๋ยวกูถ่ายให้ เรียบร้อยเลย
เดือน12 เดือนกับ
นี่
9 เดือน
9 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
9 โอ้โหที่อยากจะรูปมันนะแต่ว่ากลัวมันไม่กล้าเสี่ยงมัน50-50
โอ้ my god
กลัวหายไป
หายไปสักนิ้วมันจะได้เป็นดีเจภูมิ9 นิ้ว
ดู
ถ้าเกิดเป็นคนแปลกหน้าได้ไหมครับ
ก็จับเข้าปกตินี่แหละค่ะ
โอ้มันอ้อนมากเลย
ใช่นี่ขี้เล่น
น่ารักจังเลยตัวเนี้ยตัวนี้ขี้อ้อนจัด
ชื่ออะไรบ้างครับพี่
นู่นตัวขาวเทาๆสุดนี่ไอ้คนนี้ชื่อก้อนเมฆ ก้อนเมฆแล้วก็อันนี้กันชง
นี่มันจับ กันชง
อันนี้ชื่อภูเขา
รู้เลยว่าเจ้าของเป็นคนแบบไหน นี่
เนี่ย
ไอ้เต้า
มันเชื่องมาก
ดูดิ
มันอยากให้ลูกมันอ้อนขี้อ้อนมาก
แต่นิสัยดีมากเลยนะอันเนี้ยของแอฟริกา
ตัวนี้น่าจะแบบ
เดี๋ยวเราต้องซื้อไปเลี้ยงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ของแอฟริกา
พี่คิดว่ามันทำให้พี่ชะล่าใจมาก
ฮะ
พี่ภูมิคิดดูดิว่าพี่ภูมิไซส์นี้ใช่ไหมแล้วพี่ภูมิโซ่อันหนึ่งแล้วพี่ภูมิแบบนั่งอยู่บนบัลลังก์
เดินไปพารากอน อันนี้ก็เป็นผู้หมดเลยใช่ไหมครับ
ไหน เป็นผู้หมดแล้วค่ะนี่พ่อพันธุ์
อันนี้ก็ทำเป็นพ่อพันธุ์โอ้ดูเล็บ
มันจะเล่น
แล้วอย่างนี้นี่คือสมมุติว่าเราอยากเลี้ยงครับมันก็คือมีลูกอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะอย่างนี้
อุ้ยหมาน้อยมากเลยอ่ะ
มันจะ3 เดือนคลอด
3 เดือนคลอด
100 ปีก็100 วันนะคะวันที่25เนี้ยของพี่คลอด3แม่
3 เดือนคลอดตลอดเลยเหรอก็คือ
3 เดือนคลอดปุ๊บเราก็จะพักประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็ให้เขาผสมใหม่
เอาไปดูตัวเล็กกันดีกว่า
ไปเดินตรงเลยค่ะ
บ๊ายบาย
เขาโตเต็มที่กี่กิโลครับพี่
200 กว่าค่ะ
200 กว่าโลนี่ถึงเขารักเราเขาเล่นกับเราทีนี้ก็ช้ำกันนะฮะสัตว์หน้าขน พี่ครับ พี่คนนั้นเป็นคนเลี้ยงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะเรียกเหรอคะ
คนเลี้ยงเขาอยู่มีแขนข้างเดียว อันนี้เชื่องเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
แต่หน้าตามันดูเอาเรื่องเลยนะฮะซิมบ้า ทำไม
เราอยู่ข้างนอกดีกว่า
ตัวข้างบนนี่มันเอาเรื่อง โอ้โห กี่เดือนครับตัวนี้
20 กว่าวันแล้วค่ะ
อย่างตัวนี้นี่คือธรรมดาเราซื้อขายเท่าไหร่ครับ
ที่220,000
220,000นะ แล้วมีพวกเป็นสีขาวไหมสิงโตขาว
สีขาวไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดสีขาวก็คือจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
โอ้ 450,000 550,000
อายุยืนไหมครับพวกนี้
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้น่าจะสดนะตัวเนี้ย
เราน่าจะไปก่อนมานั้น
คงต้องรอไล่เสร็จแล้วได้กลับมาเอาแน่ตัวนี้ใช่ไหมไอ้เต้าวาสนาผู้ใดเนาะมีสัตว์เลี้ยง
ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปเลย
เป็นสิงโตก็ไม่เลวนะอยากจะนอนกอดแต่เราไปนอนทับเขาแน่เลย แล้วพอมันโตขึ้นมันก็นอนทับเราเอาใครสนใจนะครับก็ เดี๋ยวเราขึ้นให้กระป๋องสีไลออนซูโคตรเท่ครับคุณผู้ชมดีนะกินโครงไก่ประหยัดหน่อยไอสัตว์ถ้าแดกสเต็กนี่มึงเอ้ยตายไม่ใช่เสือนะกู
กินโครงไก่ กินโครงไก่